หน้าไม่อายจริงๆจะเอาของปลอมมาเข้าร้านงั้นเหรอ ขอโทษนะคะคุณผู้หญิง กระเป๋าใบนี้เป็นของปลอมค่ะ ทางร้านเราไม่สามารถดูแลรักษาได้นะคะ
ค่ะ
ท่านประธานครับ แฟนของท่านประธาน คือท่านก็หางานให้เขาแล้ว ทำไมเขายังซื้อกระเป๋าปลอมให้ท่านอีกอะครับ
ก็เขายังไม่รู้นะสิว่าฉันเป็นประธานบริษัท JTP อะ ในกระเป๋าปลอมใบนี้ก็เหมือนกัน ฉันก็เดาว่าเขาก็คงไม่รู้
สวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่ากระเป๋าใบนี้นี่รับซื้อไหมคะ
รับค่ะคุณผู้หญิง
นี่มันเป็นกระเป๋ารุ่น limited รุ่นเดียวกับที่ฉันเพิ่งซื้อมาเลยนี่
อ้าวแอร์ทำอะไรอยู่เหรอ
เทนเห็นกระเป๋าที่แอร์เพิ่งซื้อมาเมื่อวันก่อนไหม
อ๋อคือว่าเทนให้ภรรยาหัวหน้าไปแล้วอะ
เอ้าเทนเอากระเป๋าแอร์ไปให้คนอื่นเหรอ แล้วทำไมไม่ถามแอร์สักคำเลยอะ เทนรู้ไหมว่ากระเป๋าใบนี้กว่าแอร์จะได้มาแอร์ต่อคิวตั้งนานอะ
แอร์ก็เมื่อวานหัวหน้าของเทนโดนภรรยาเขาตามตื้อไม่หยุดบอกว่าอยากได้กระเป๋าใบนั้นแล้วเทนก็เห็นว่าแอร์มีพอดีอะเอานะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีไว้หน่อยไงตกใจอะไรขนาดนั้นนะกระเป๋าไปเท่าไหร่เทนโอนให้
ค่าฝังเพชรและรวมค่าต่อคิวทั้งหมดก็1 ล้าน
ล้านหนึ่งประดับเพชรด้วยเหรอ แพงอะไรขนาดนั้นวะ ว่าล่ะหัวหน้าดูมีความสุขมากเลย การเข้าสังคมต้องใช้เงินเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เทนจะเข้าสังคมอะไรของเทนแล้วมันไม่เกี่ยวอะไรกับของของแอร์ด้วยอ่ะเทนก็ให้เขาเท่าที่เทนมีดิ และการจะเข้าสังคมคนรวยเนี่ย ทั้งที่ตัวเองไม่มีปัญญาแบบเนี้ยคิดว่าจะเจอคนจริงใจไหม
ใจเย็นใจเย็นเย็นนั่งก่อนนั่ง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  แอร์ฐานะทางบ้านของแอร์เนี่ยดีก็ถือซะว่า support เทนหน่อยนะตอนนี้บริษัทของเทนเนี่ยกำลังมีโปรเจกต์ใหญ่ขอแค่หัวหน้าเอ็นดูเทนเนี่ยเทนจะได้เลื่อนตำแหน่งแล้วปีนึงเนี่ยได้เป็นล้านเลยนะแอร์ถึงตอนนั้นเนี่ยเทนก็คืนให้แอร์10 เท่าก็ได้แอร์ แอร์ลองดูสิไปต่างจังหวัดครั้งนี้เนี่ยหัวหน้าให้เรากลับด้วยนะ
แล้วทำไมต้องกลับกับหัวหน้า แบบนี้มันไม่อึดอัดเหรอเทนแอร์อุตส่าห์ซื้อตั๋วไปแล้วด้วยอ่ะ
โอ้แอร์ไม่เข้าใจอ่ะเราต้องสร้างความสัมพันธ์ที่ดีไว้ก่อนไงพอถึงเวลานั้นเนี่ยขอหัวหน้าช่วยก็ได้นะ เอาหัวหน้าคุณอาร์ตี้สวัสดีครับ
เฮ้ยเทนฉัน ปวดแขนไงก็ไม่รู้ว่ะเดี๋ยวยังไงแกขับรถแทนฉันหน่อยนะ
ได้เลยครับไม่มีปัญหาครับ
เออรบกวนทีนะเว้ย
โอ้ยพูดแรงหัวหน้าเป็นเรื่องผมต้องทำอยู่แล้ว
เทน แต่ถ้าขับไม่ไหวก็บอกแอร์นะเดี๋ยวแอร์ช่วยขับ
แอร์แค่ขับรถเองไหวอยู่แล้ว ขึ้นรถเลยดีกว่าครับ
นี่เทนทำไมแฟนเธอถึงไม่ยอมถือกระเป๋าที่ฉันซื้อมาให้
คุณอาร์ตี้คะคุณอาร์ตี้โดนหลอกมาหรือเปล่าคะคือครั้งที่แล้วที่ฉันเอากระเป๋าไปบำรุงรักษาที่ร้านน่ะพนักงานเขาบอกว่าใบนั้นมันเป็นของปลอมนะคะ
นี่น้องแอร์คะน้องคงไม่เคยได้ใช้ของดีๆใช่ไหมกระเป๋าใบนั้นเนี่ยพี่ซื้อมาจากเยอรมันเลยนะคะอุตส่าห์หิ้วมาให้ทำไมพูดจาใส่ร้ายกันแบบเนี้ย
เทน ดูเหมือนแฟนแกจะไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ขอโทษนะครับหัวหน้าคือแฟนผมเขาไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะครับ พี่รถเถอะครับ
ขออนุญาตนะคะ ค่าอาหารทั้งหมด 2,000 บาทค่ะ ไม่ทราบว่าจะสแกนจ่ายหรือว่าเป็นเงินสดดีคะ
อ่ะ
เอ้ยเทนเดี๋ยวพวกฉันสองคนไปห้องน้ำกันนะเดี๋ยวมา
ได้ครับเชิญครับ สแกนจ่ายครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เห็น ไหนบอกว่าหัวหน้าเขาไปส่งแล้วแค่กินข้าวข้างทางแบบนี้ทำไมเขาไม่หารกันด้วยอะ
แหมมันก็แค่เงินนิดๆหน่อยๆเอง
นิดหน่อยอะไรอะ ค่าน้ำมันค่าเดินทางค่าอาหารนี่มันแพงกว่าค่าตั๋วที่ซื้อไปแล้วนะเทน
นี่แอร์แค่เราได้นั่งกินข้าวร่วมโต๊ะด้วยกับหัวหน้าเนี่ยมันก็เป็นเกียรติมากแล้วนะและอีกอย่างเทนดีกับหัวหน้าแล้วมันมีผลอะไรต่อแอร์แล้วไง
ว่าไงคุณบอล
ท่านประธานครับ ผู้จัดการบริษัท 991 ที่ท่านประธานให้ผมไปตรวจสอบ เขาโกงเงินบริษัทครับ แถมตอนนี้เขายังจะโดนบริษัท 991 ไล่ออกอีก หลักฐานเอาผิดเต็มไปหมด อาทิตย์หน้าเขามีเซ็นสัญญากับบริษัทเรา แล้วก็คิดยังจะโกงเงินเราอีก ตอนเนี้ยเขากำลังหาคนรับผิดแทนอยู่นะครับ แฟนของท่านประธานทำงานอยู่บริษัท 991 ใช่ไหมครับ
อืม โอเคฉันเข้าใจแล้ว
โปรเจกต์ที่ได้ทำร่วมกับบริษัท JTP ฉันให้แกทำนะเซ็นซะ
ผมจะไม่ทำให้หัวหน้าผิดหวังเลยครับ
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
เซ็นไม่ได้นะเทน คุณหาคนรับผิดชอบแทนคุณเหรอ
นี่แกหมายความว่าไง
แอร์ทำบ้าอะไรของแอร์เนี่ย
นี่เทน ดูเหมือนว่าแฟนแกเนี่ยจะไม่ค่อยอยากเห็นแกมีอนาคตที่ดีเลยว่ะ
ใช่โอกาสดีๆแบบเนี้ยผู้หญิงคนนี้ทำลายทิ้งหมดแล้วนะ
แอร์เทนเข้าใจนะว่าฐานะทางบ้านของแอร์เนี่ยดีแต่แอร์ไม่อยากเห็นเทนมีการงานที่ดีเหรอ หรือว่าแอร์เนี่ยไม่อยากให้เทนได้ดีไปกว่าแอร์ ขอโทษนะครับหัวหน้าผมจะรีบไปปริ้นสัญญาใหม่เดี๋ยวนี้แหละครับ ไปแอร์
ไม่ แอร์จะให้โอกาสเทนเป็นครั้งสุดท้ายนะจะเซ็นสัญญาอยู่กับพวกเขาหรือจะกลับบ้านกับแอร์